โอ้ย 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 สมพอควรกระบวนเลี้ยว เสียสังลา เสียสังลา นาแฟนฟังเอ้ยโอ้ย โอ้ย นั่นละนาม
ปาดพ่อใหญ่คำผาน
หือ
ขนลุกเลย ได้ฟังลำลองล่าของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสำหรับฤดูกาลที่สิมาฮอดนี่พ่อใหญ่คำผาน
เป็นหยัง ห่วย
แต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังก่อนสิเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง
อืม อืม
คือเก่าเหมือนเดิมพ่อใหญ่คำผาน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู่ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่ากับแอดมินหน่อยกับพ่อใหญ่คำผาน
แม่น
เกิดอะไรขึ้นพ่อใหญ่คำผานเรียกว่าศิลปินดาวรุ่งคนนี้บ่ธรรมดาปล่อยของออกมาเรื่อยๆสำหรับอาจารย์ตั๋นอรรถพลเพชรบ้านแพง
อืม
ก่อนหน้านี้เฮาก็สิเอิ้นว่าบางคนก็เอิ้นว่าบักดำแม่นบ่บางคนก็เอิ้นตั๋นอรรถพลเพชรบ้านแพงแต่หลังจากที่ปล่อยผลงานพี่น้อง
อืม อืม อืม
ถือว่าเป็นปลายปากกาของอาจารย์ตั๋นอรรถพลเพชรบ้านแพง เอ่อเขียนเพลงให้พ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์แม่นบ่
โอ้ชิ้นโบแดงเลยเด้อนั่น
ชิ้นโบแดงผาชนะใดใจดำหลังจากนั้นเปลี่ยนจากตั๋นอรรถพลเพชรบ้านแพงหลายๆคนเศร้าเอิ้นตั๋นแล้ว
เอิ้นว่า
เอิ้นว่าอาจารย์ตั๋น
นั่นล่ะอืม
แล้วเป็นจังไดหลังจากปล่อยเพลงผาชนะใดใจดำอ่ามาแล้วแม่นบ่พ่อใหญ่คำผาน
อืม
ติดมาแรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องผลงานถือว่าเป็นที่ประจักษ์ล่าสุดพี่น้องสำหรับอาจารย์ตั๋นอรรถพลเพชรบ้านแพงบ่เท่านั้นพ่อใหญ่คำผาน
เออ
ประพันธ์กลอนล่ำลองล่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง ป้าถึงโท
หมายถึงช่วงช่วงที่เต้ยล่าแล้วนะ
อ่าช่วงเตยล่าคือว่าสิลงหานแล้ว
เออจบจากเต้ยล่าปุ๊บสิลงหนีจากพี่น้องนี่
เออ สิขอลาแล้วอีหยังประมาณนี้นะ
โอ้
สิโบกมือบายบาย เอฟ ซี แฟนคลับแล้วจังสี่แหม่
มันมันต้องมีมันต้องมี
มันต้องมี
อืม
ของต้องมีเนาะพี่น้องเนาะสำหรับหมอลำว่าสั่นเถาะหมอลำวงใหญ่ป้าดบีบหัวใจคักเด้
แมน อืม
ตอนเพิ่นอันลำลองล่าสิลงหานแม่พ่อใหญ่ผานป้า
อืม เหลือใจ
ดคือว่าหัวใจนี่พูนนำไปนำพระเอกหมอลำพูน
โอ้ยมาล่ำอยู่วัดทงเฮาน่ะน้ำตาข่อยไหลสอดสวดตัว
อ่า แม่นบ่
เออ
เป็นจังได
หืมเพิ่นล่ำล่าเนาะ
เพิ่นลำลา
เพิ่นสิหนีเมียเบิดเดี๋ยวไป
คิดฮอดเพิ่นแม่นบ่
บ่ได้กินฮอดเพิ่น
เป็นหยัง
ไผสิเก็บขยะซอยกูเนาะ
ไผสิเก็บขยะซอยแม่นบ่
เออ
อ้าวแล้วล่าสุดอาจารย์ตั๋นอรรถพลเพชรบ้านแพงพี่น้องเพิ่นออกมาโพสต์ว่าจังซี่ลำลองล่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงประพันธ์โดยตั๋นอรรถพลเพชรบ้านแพงผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
อืม อืม
ฝากติชมแน่เด้อครับว่าซั่น
อืม
อ่ากสิขออนุญาตสำหรับอาจารย์ตั๋นอรรถพลเนาะพี่น้องเนาะ
แล้วผู้ใดสิเป็นผู้ล่ำล่า
เอาต้องรอติดตาม
โอ
ต้องร้อติดตาม อันนี้ก็ขึ้นขึ้นอยู่กับผู้บริหาร
อืม
ว่าเพิ่นสิได้มอบหมายให้ผู้ใดเป็นคนล่ำลา
ถือว่าได้รับบท เอ่อ นี่เลยเด้นี่เนาะ บทถือว่าจั่งใดล่ะ บทหลักเลยเด้นี่ เพราะว่าจั่งใดก็ต้องลาว่าซั่นเถาะอืม
อืม
แม่นบ่ เอา
อ้าว แล้วหลังจากที่หลายๆคนอ่าได้ยินได้ฟังแล้วเนาะพี่น้องเนาะสำหรับล่ำลาแล้ว
ว่า
เอฟ ซี แฟนคลับบอกเป็นไปในทิศทางใดแน่ป๊าดถึงโท
อืม
ตั้งแต่ผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ยังก็ยังเข้ามาคอมเมนต์พญาผาน
อืม
มวนมวนว่าซั่น
อืม
อ่าเป็นไปในทิศทางเดียวกันมวนมวนครับมวนมวนจ้าสุดยอดเพิ่นว่าม่วนคักลูก
อืม อืม
เพราะมากจ้าว่าซั่น
อืม
เขาไปฟังแล้วก็ขนลุก เพราะว่าอีหยังสำหรับอาจารย์ตั๋นอรรถพลเนาะอ่าต้องยอมรับว่าน้ำเสียงของเพิ่นนี่เสียงดีอีหลีพญาผาน
แม่น ฟ้อนก็เก่ง
ความสามารถหลายฟ้อนก็เก่งคือว่าศาสตร์ศิลป์
เต้นก็ ห้าว
อ่าแล้วก็สามารถเล่นเครื่องดนตรีได้แม่นบ่
โอ้ย
ประพันธ์ก่อนร้องก่อนลำก็ยังได้เอ้า
แต่งเพลงก็ได้
แต่งเพลงก็ได้
สุดยอดอีหลี ถือได้ว่าบอสโจนี่ ตาแหลมตาคมอีหลีเด้
ค่ะ
เออ จ้างหนึ่งได้ถึงเจ็ดพุ่นเนาะ
จ้างหนึ่งได้ถึงเจ็ด
เออ แล้ว
มีในคนคนเดียวกันแม่นบ่
แล้วน้องตั๋นอรรถพลนี่เป็นคนแรกที่ออกไปออดิชั่นอ่าตอนที่น้องมาสมัครกับสาวน้อยเพชรแพงเด้
ค่ะ ค่ะ
แล้วเรียกได้ว่าออดิชั่นคนแรกปุ๊บกรรมการเอาเลย
อืม
มักเลยวันนั้นต่อโดยเฉพาะยาสุภาพนี่ปุ้ยมักหลาย
ผู้ใดก็เว้าเป็นเสียงเดียวกัน
อืม
มื้อนั้นเบิ่งไลฟ์สดเนาะ เห็นช่วงอ่าอาจารย์ตั๋นอรรถพลเพิ่นขึ้นร้องเพลงจั่งซี้แหม
อืม เออ
ขึ้นไปแสดงศาสตร์ศิลป์ป๊าดถึงโถ
จนข่อยตื่นเนาะ
คือว่าฟ้อนฟ้อนลำเพลินบ่เพิ่นเอิ้นแหมพ่อใหญ่ผาน
อืม เออลำเพลิน
ขนลุกเลย ขนลุกเลยสำหรับอาจารย์ตั๋นอรรถพลเนาะ เอฟ ซีแฟนคลับคอมเมนต์เข้าไปในทิศทางเดียวกันเลยมื้อนั้น
อืม อืม
ไลฟ์สดมื้อไปออดิชั่นอยู่โดมเนาะ
ข่อยเห็นข่อยจนว่าข่อยสั่นเลย
คือว่ารับอย่างเดียว เป็นจั่งใด
ข่อยว่าป๊าดโธ่ศิลปินข่อยคือหนักใจนำผู้มาออดิชั่นแท้เนาะแต่ตาผู้แรกก็เฮ็ดขนาดนี้จังซี่แหม
แม่นบ่
เออ สุดยอดอีหลีเด้ โอ้
ถือว่ากดดัน กดดันเพื่อนแม่นบ่มื้อนั้นสำหรับอาจารย์ตั๋นอรรถพลเนาะ
แม่นกดดันเพื่อน เออ แล้วก็บ่แปลกใจที่ว่ากันว่าตั๋นอรรถพลได้ไปต่อ
อ้าว ค่ะ
โอ้น้ำเสียงสุดยอดอีหลี
อืม
เออ เก่งรอบด้านเนาะ
เก่งรอบด้าน ความสามารถรอบด้านอีหลีสำหรับอาจารย์ตั๋นอรรถพลเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ อืม อืมแล้วเป็นจั่งใดช่วงนี้คือหล่อขึ้นหลายแท้หึ
ช่วงนี้บ่
เออ
อ๋อ ช่วงนี้เพิ่นไปเสริมหล่อ
ฮะ
สำหรับเปิดฤดูกาลขึ้นมา เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงต้องได้เห็นอ่าหน้าใหม่ของอาจารย์ตั๋นอรรถพลแล้วเด้บัดที่นี่เพิ่นไปเสริมหล่อ
อืม
นี่ล่ะเพิ่นว่าจั่งใดล่ะเป็นการ
ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง
คือจั่งว่าเป็นการลงทุนเพื่อ
อืม
เพื่อต่อยอดในอาชีพของตัวเองจั่งซี้แหมือืม
อ มอืมๆแม่น
แม่นบ่ล่ะเอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นไปเบิ่งเพิ่นก็อยากเห็นสิ่งสวยๆงามๆ
อืม
แม่นบ่
เออ เราเป็นศิลปินเนาะ
อ้าว ค่ะ
ศิลปินก็ต้องขายเสียงขายหน้าตา แน่แต่ตัวบัดที่นี่
ภาพลักษณ์ต้องดูดีแม่นบ่ล่ะอ้าวแล้วล่าสุดสำหรับกรล่ำล่านี่เนาะพี่น้องเนาะก็ถึงมือของผู้บริหารบอสโจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แมน อืม อืม
อ่าอาจารย์ตั๋นเพิ่นออกมาเว้าอยู่นี่ล่ำล่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงถึงมือบอสเรียบร้อย
อืม
ส่งเนื้อแล้วรอลุ้น
อืม
รอลุ้นว่าผู้ใดสิได้รับหน้าที่เป็นคนล่ำล่าขอบพระคุณทุกๆคำติชมครับ
อืม
อ้าวอาจารย์ตั๋นก็เสียงดีด้วยล่ะพญาผาน
เออ
อืมแต่ว่าผู้ใดสิได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ในการล่ำล่าเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ล่ำล่า เอฟ ซี แฟนคลับถือว่าเป็นการปิดงาน
ถือว่าเป็นบทบาทสำคัญ
แมนค่ะ
ผู้ได้ได้รับก็ถือว่าเป็นเกียรติหลาย
ค่ะ
อืมส่วนตัวบัดที่นี่เอ้าอ่อนซ่อนอ่อนซ่อนอีหลีโอ้
อ้าวก็ขอชื่นชมเนาะพี่น้องเนาะสำหรับอาจารย์ตั๋นอรรถพลเพชรบ้านแพงเชื่อว่าฤดูกาลหน้าเพิ่นก็สิมีอ่าปล่อยของออกมาอีกเรื่อยๆอยู่พญาคำผานต้องรอติดตามพี่น้อง
อืม แม่น อืม
ถือว่าไม่ธรรมดาน่าจับตาอีกคนหนึ่งสำหรับศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงตั๋นอรรถพลเพชรบ้านแพงพี่น้อง
อืม ทักหาเราอยู่
ทักหาหยัง
ให้เราแต่งอันก่อนล่ำเปิดตัวให้ข่อยแหน่ซั่นเด้
เปิดตัวหยัง
เปิดตัวผานนี่แหละ
โอ้ยจะสิไปเปิดตัวใส่พญาคำผาน
เอาบัดยามมาออกคลิปอัดคลิปอัดหยังก็สิได้อันล่ำเปิดตัวเจ้าของเนาะเออพอได้ต่อกันไปจักสองนาทีสามนาทีเนี่ยก็ไข่อยู่ตัวอืม
ค่ะ อ้าวจังสันละพี่น้องก็รอเป็นกำลังใจให้เนาะสำหรับอาจารย์ตั๋นอรรถพลเพชรบ้านแพงพี่น้อง
อืม แทบสิรอบ่ไหวแล้วเด้
โอ้ แทบสิรอบ่ไหวแม่นบ่
แม่นจะให้เปิดฤดูกาลไว้ไว้ว่าซั่นเถาะเพราะว่าหยังที่เขาไปเห็นแล้วอ่าศิลปินตอนนี้เขาโดมกันเกือบสิเบิดทุกคนแล้วพี่น้องถ้าเหลือก็สิเหลือนี่ล่ะน้องอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะเออก็สิเดินทางมาโดมวันที่หนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
เออเพราะว่าตอนนี้ศิลปินทุกคนนี่เขาไปซ้อมกันแล้วบ่ว่าที่เป็นซ้อมเต้นซ้อมหยังโดยเฉพาะอัตตันอรรถพลนี่
ส่วนมากสิเป็นทีมแดนเซอร์บ่
บอยก็คือตอนนี้เนาะ
หืม ค่ะ
ศิลปินอ่าที่ขึ้นร้องเพลงแล้วพระเอก
ค่ะ
อ่าดาวรุ่งพระเอกหยังจังซี่บัดฮอดยามเต้นก็ต้องไปเต้นฮอดยามร้องเพลงก็ออกมาโชว์เพลงคืออย่างน้องตั๋นอรรถพลนี่ก็ยามออกมาร้องเพลงก็ออกมาร้องเออบัดยามเอ่อบ่บ่ทันฮอดคิวเจ้าของร้องจังซี่ก็ไปเต้นนำหมู่
อืม ค่ะ อืม อืม
เออจังซี่เห็นเราเต้นเมื่อวานหาผู้ยังตัว
อืมแม่นบ่
เออโอ้ยเฮ็ดดีคือหยังนี่
เฮ็ดดีคือหยังบ่
แม่น
อ้าวก็ต้องมารอติดตามวันที่เท่าใดก็พ่อใหญ่ที่อ่าผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นสิได้มีการจังใดล่ะคือว่าจัดสรรปันส่วน
เปิดตัว อืม
สำหรับศิลปินผู้ใดสิไปอยู่กับวงหนึ่งวงสอง
อืม
มื้อใดก็พ่อใหญ่
วันที่หนึ่งที่สิฮอดเนี่ยล่ะ
วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งสิงหาแม่นบ่
อืม
หนึ่งสิงหาที่สิฮอดนี่เนาะพี่น้องเนาะก็ต้องมารอจับตากันเบิ่งว่าสำหรับศิลปินท่านใดสิได้ไปอยู่วงสองศิลปินท่านใดสิได้มาอยู่กับวงหนึ่งแต่ว่าที่แน่ๆก็คือศูนย์หน้าศูนย์หน้าของสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็สิเป็นพี่ก้อยธารินีแม่นบ่แล้วก็
อืม อืม ท็อปธนาชัย
พระเอกท็อปธนาชัย
อืม
อ่ะเป็นจังไดพี่น้องรอติดตาม
รอจับตา เออแล้วก็ยังรอรุ่นค่ายอ้อยอยู่เด้
รอติดตาม จังได
เออเพิ่นสิเริ่มถ่ายอีกตอนใด
ค่ะ
เออเปิดอ่าช่วงที่ซ้อมอยู่จังซี่ก็สิบ่มีอยู่บ่จักฉากสองฉากอยู่บ่จังซี่นะ
เพิ่นก็น่าสิเขียนบทก่อนบ่พ่อใหญ่ผานเพิ่นน่าสิเขียนบทก่อนบ่เพิ่นต้องเขียนบทก่อนเด้แม่นบ่ล่ะ
หึ ติ อืม เออ
อ้าวรอติดตามพี่น้องไม่นานเกินรอสำหรับคายอ้อเนาะ
อืม
เอฟ ซีแฟนคลับก็ใจเย็นๆรอได้คือเก่านั่นล่ะพ่อใหญ่ผานขอ
อืม แม่นเอ้าจังซั่นบ่
ค่ะ
อืมเอ้าเท่านั้นตัวพี่น้องบัดที่นี้โอ้โห
ค่ะ
โอ้ย
อีหยังอี
โอ้ยละนอ
ก พอละ พอละ พอละ
สมควรแล้วสิสั่งลาลาเด้อเอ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 อแฟนโอ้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 โหคือบ่
เบาหวานขึ้นสิเฮีย
โอ้ยอาเจ้าสัตว์กัน
เอาจักสันพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้ยว่าสิล่ำพระเทียได้เป็นนักดนอาจารย์นักดนตรี
ยุ่งแหงก่อยข่อยอยู่นี่